โอเค
อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้เจอกับน้องการคนงามเช่นเดิมนะคะน้องการไลฟ์ทุกวันนะคะอ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้นะคะเจอกับน้องฟ้ากันเลยวันนี้ตัดไหมครบ สิบสี่ วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะสวยจึ้งแค่ไหนนะคะอ่าเชิญชมเลยค่ะ อ่านะคะอ่าเดี๋ยวดูด้านหน้ากันก่อนนะต้องของหนูเป็นเคสเสริมใหม่เนาะนะคะไม่เคยฉีด filler แล้วก็รอยไหมมาก่อนนะคะอยากได้หน้าหวานๆสวยๆนะคะอ่าเดี๋ยวเราดูด้านข้างกันเลยนะคะ
มองตรง
เดี๋ยวมองตรงนะโอเคค่ะนะฮะเดี๋ยวดูกันเลยนะคะว่าสวยแค่ไหนนะคะดูจึ้งนะคะปลายดูพุ่งรับซับนะคะแล้วก็สันยังดูอันนี้ยังมีอาการบวมอยู่นิดนึงนะคะเพราะว่าเพิ่งได้สิบสี่วันเองเนาะอ่ะเดี๋ยวดูอีกด้านนึงกันเลยค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมขาสวยไหมคะดูนะน้องเป็นคนน่ารักมากนะคะอยากให้ท่านผู้ชมอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนาะเดี๋ยวน้องการบอกก่อนนะคะว่าเคสนี้นะคะเป็นเคสเสริมใหม่นะและน้องอยากได้ปลาย slope หวานๆนะคะตอนนี้นะคะคุณหมอจัดให้นะคะสวยมากเลยนะคะแล้วก็ปลายดูละมุนนะคะแล้วก็ดูไม่เวอร์จนเกินไปนะคะเข้ารับกับหน้ารับปีใหม่มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราสัมภาษณ์กันนิดนึงน้องฟ้าเป็นยังไงบ้างชอบไหมคะ
ก็ชอบค่ะ ตอนนี้ก็ตกใจมากเพราะตอนแรกคิดว่าถอดเฝือกออกมาน่าจะยังมีช้ำอยู่ แต่ว่าแทบไม่ช้ำเลยค่ะ
แทบไม่ซ้ำเลยนะคะน้องน้องดูแลตัวเองมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะเดี๋ยวบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ก็พยายามทำแผลให้สะอาดค่ะ ใช้น้ำเกลือล้างเช้าเย็น แล้วก็ทายาฆ่าเชื้อค่ะ
โอเคค่ะฝากถึงเพื่อนๆนิดนึงค่ะใครอยากเสริมจมูกหรือว่าอยากแก้จมูกค่ะให้นึกถึงคุณหมอพีชที่ SOPERF CLINIC ค่ะ
ก็ใครสนใจนะคะ อยากทำจมูกหรืออยากแก้จมูกนะคะ มาที่ SOPERF CLINIC เลยค่ะ จริงๆฟ้าก็เพิ่งเสริมเป็นครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายนิดนึงค่ะ